ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับ 7 4 4 5 4 6ครับเลขล่างก็ออก45เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มคนที่พามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุดนะพี่น้อง ชุดสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะ เด่น5รอง6มาทั้งสองตัวเลยมือนี่พี่น้อง5ก็มา6ก็มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ4 5 6นะครับ มีแค่นี้พี่น้อง4 5 4 6นะครับ มื้อนี้สายวิ่งสายหลุดนะพี่น้องเด้อไผโชคไผมัน ครับพ่อแต้มก็ดีใจนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุดนะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากพ่อเซียนอุดรพี่น้อง พ่อเซียนอุดรพี่น้องอันนี้พ่อแต้ม บ่ได้ลงคลิปได้พี่น้องเด้อแต่ว่า ได้สรุปอยู่นะครับ พ่อเพิ่นให้มา4กับ5เน้นที่4พี่น้อง4กับมา5กับมาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่า4 6นี่พี่น้อง เข้า4 6เข้าบน ตรงๆนะพี่น้องเนาะ นะครับเลขออก4 5 4 6ครับพ่อเซียนอุดร4 6เข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคม9กับ0เน้นที่9บ่มาจักตัวเลยงวดนี้พี่น้อง9กับ0เลขวิ่งแต่ว่า3 4 5พี่น้องมานำกันนะครับ นี่ครับ ครับเลข4 5มานำกันนะพี่น้องเนาะพ่อช่างคมนะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้องโอ้เข่าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง5กับ6 5กับมา6กับมานะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นตัวกลับเปิดทั้งสองพี่น้อง นะครับ5 4เลขออก4 5 6 4ออก4 6พี่น้อง <coughs> ครับเลข6ตัว6หางเข่าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะพ่อวัน ดีบ่แตก3ตัวพร้อมเนาะพี่น้อง พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อวันเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนเฝ้าไร่พี่น้องโอ้เฝ้าไร่เข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้องแต่ว่าเป็นตัวกลับ3กับ6เน้นที่6มา6 4พี่น้อง นี่นะครับ เข้าตัวกลับพี่น้องเนาะเซียนเฝ้าไร่ตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เอาไปกลับตัวไว้กระดิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับประเตรียมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนเฝ้าไร่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดพี่น้องไอ้วันจันทร์ตามกันต่ออีกนะครับ ไปต่อครับผม เซียนผาสุก0กับ1โอ้เรียกเพิ่นมานำกันนี่พี่น้องนี่0กับ1เรียกวิ่งนี่บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง4 5 6นี่บ่ครับเรียกเพิ่นมานำกัน นะครับเบิ่งเอาหูเนาะพี่น้องเนาะ4 5 6จับคู่0 1โอ้ เอาขอแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนขอนแก่นโอ้คนขอนแก่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง5กับ6เน้นที่5พี่น้อง5ก็มา6ก็มา ครับ4ครับเข้าตัวกลับทั้งสองเนาะพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอา ไปกลับตัวไว้กันที่โชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนขอนแก่นนะครับ ไปต่อครับผม คนลึกลับพี่น้องคนลึกลับนี่กับเขาเด้อพี่น้องเด้อวิ่ง4กับ5เน้นที่4 4มานำกันพร้อม4 5พี่น้อง4 5นะครับ ส่วนจับคู่พี่น้อง4 5มานำกันแต่ว่าพี่ตกกัน80 60 64พี่น้องเนี่ย เข้าตัวกันนะพี่น้องเด้อตัวกลับนะพี่น้องเนาะ เรียกเพิ่นมานำกันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเข้า64อยู่พี่น้องเข้าตัวกลับ เตรียมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยโอ้ยแม่น้อยพี่น้องเอ้ยเลขมานำกันอีกแล้ว โอ้ยสิได้เนาะพี่น้องเนาะดู4 5 6มาเบิดนี่พี่น้อง4กับ5มานำกัน เนี่ยครับ4 5 6อยู่นี่เบิดทั้ง3ตัวพี่น้อง โอ้ยจับคู่กันหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ถึงแค่2ครับเลขบ่มี4เอาเลขมานำกันของแม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม เซียนชัยวานโอ้ยมีแต่5กับ6มาทั้งสองตัวพี่น้อง5กับ6แต่ว่า1 2 3นี่บ่มาพี่น้อง51 52 53ออก54 45 63 64 46เอาเข้าแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนทุ่งฝนโอ้เซียนทุ่งฝนงวดนี้หลุดได้พี่น้อง ครับ8กับ9เน้นที่8บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับจับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนทุ่งฝนนะครับ ไปต่อครับผม พ่อดอนระยอง0กับ1 1กับ0บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับจับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษโอ้ปู่ศรีสะเกษพี่น้องเอ้ยเลขขาด5ขาด6เลขชุดวินมึงดูพี่น้อง3กับ7บ่มาจักตัว ชุดวินได้หลายตัวบ่มีแต่4ตัวเดียวพี่น้อง4 7 4 2ครับจับคู่กันหลุดไปเนาะพี่น้องว่าชุดวินบ่มาเบิดคู่ตัว ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปู่07 5กับ6เน้นที่5 5กับมา6กับมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจับคู่เรียกเพิ่นมานำกันครับนี่4 5 6ครับอยู่นี่เบิดพี่น้อง ครับจับคู่ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราช9กับ0เน้นที่0บ่มาจากตัวเลขวิ่งพี่น้องเลขมานำกันอีกเรื่องของปู่โคราช เห็นบ่ครับ4 5 6เห็นบ่ครับ เลขมานำกัน4 5 6พี่น้องเอ้ยจับคู่ก็หลุดไปนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูด4กับ5มานำกันซ้ำพี่น้องเอ้ย4 5นะครับ ครับจับคู่กับอย่างนี้4 6 6โอ้ ครับจับคู่กับหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเรียกมานำกัน4 5นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย เซียนหนองคายกับ5กับ6พี่น้องเอ้ยมานำกัน โอ้ มาคนละตัวนี้น้องหนึ่งมาบนหนึ่งมาล่างเนาะพี่น้องเนาะ5 6 2 1 3 1 2 3บ่มาพี่น้อง ครับจับคู่โอ้ย5 1 5 2 5 3 6 1 6 2 6 3เข้าตะเล็กวิ่งอีกพี่น้อง เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุดของพ่อแต้มการลุดคือกันพี่น้อง6กับ7กับมาแตา6เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้บ่มาจักตัว6 2 6 3 6 1 6 2 6 3ออก6 4 4 6เข้าตะเลขวิ่งพี่น้อง นะพ่อแต้มขอกลับ ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เลขมานำกันเบิด4 5 6เนาะพี่น้องเนาะหลายๆอาจารย์แต่ว่าเข้าหลายอาจารย์อยู่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เอา ให้โชคไผมันพ่อแต้มคดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับกับลาวพัฒนามื้อวันจันทร์ที่15ตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม